นี่ครับเดี๋ยวกินข้าว กันครับ
อันเมื่อคืนนี่ไปใส่สัก
พี่เด้อ
ฮะ
พี่เด้อ
<laughs>
อันนี้หมกรอบตอนกลางคืนครับเดี๋ยว เป็นทาน
บอกแล้วมันจะละลายไปกับหิน
เป็นทานเลย ที่เห็นนี่ก็คือ ถุงนอนนะครับ นี่ ถุงนอน2ชั้นของผมนี่กระเป๋าครับ สภาพดูไม่ได้เลย นี่ครับ มานอนป่าครับวันนี้ นอนกลางป่าหิมะ มาดูกันครับว่าจะรอดไหมคืนนี้ ตอนนี้ อากาศหนาวครับ เต็มมีแต่หิมะ
เดี๋ยวก่อน ใจเย็น
เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศครับ นี่ครับบรรยากาศ มีแต่หิมะน้ำแข็งทั้งนั้นครับ มาลุ้นกันคืนนี้จะรอดไหม นี่กำลังก่อไฟกันครับ วันนี้ออกบ้านมืด ออกบ้านค่ำนิดนึงครับ นี่เตรียมฟืนกันมาเยอะเลย นี่คือฟืนครับนี่ กำลังเตรียมก่อไฟจัดที่นอนครับ แคมปิ้ง ตอนฤดูหนาวครับ หิมะอย่างหนาเลย ที่นอนยังไม่ได้จัดครับ ตอนนี้ก็เก็บฟืน เตรียมแล้วครับ เก็บฟืนมาเตรียมไว้ละ ส่วนมากไม้พวกนี้มันจะเปียกครับ มันจะไม่ให้ความร้อนเท่าไหร่ มันจะมีแต่ควันซะมากกว่า นี่ครับ เก็บมาเตรียม สำหรับคืนนี้ครับ นี่ ที่นอนยังไม่ได้เอาออกมาครับ เดี๋ยวอีกหน่อยค่อยเอาที่นอนออกมาปูนอน ยังไม่รู้ว่าจะ นอนกันยังไงครับ คืนนี้ นี่หิมะเต็มเลย หิมะน้ำแข็งครับ นี่ อาหารคืนนี้ ย่างกุ้ง ข้าวเหนียว เผาไก่ นี่ครับ กองไฟสำหรับคืนนี้ครับ นี่
ฮะ
มาดูกันคืนนี้จะรอดไหม
อืม
นี่ครับดูบรรยากาศตอนกลางคืน
ถอดอีกอันหนึ่งแล้วก็เอาไปชาร์จ แล้วก็หยดน้ำยา ไม่มันไม่หรอก อันสีชมพู
ครับเดี๋ยว กินข้าวครับ
ฮะ นะ
นี่ครับเดี๋ยวกินข้าว กันครับ
ย่างไก่ มาแล้วครับ เอาตัวรอดครับ คืนนี้หิมะตกครับ เตรียมที่นอนครับ รอดูคืนนี้จะรอด หรือไม่ นอนข้างกองไฟครับ มารอดูกันครับ หิมะตกแล้วครับ กินข้าวเสร็จอิ่มแล้ว เรามาลอง นอนดูกันครับ คืนนี้ว่าจะหลับสบายดีไหม มาดูครับ สบายปะ สบายปะ
หนาว ตอนกลางคืนครับ มาดูสภาพตอนกลางคืนครับที่เรานอนกัน นี่ เปียกหมดเลยครับ ที่เห็นนี่ก็คือ ถุงนอนนะครับ นี่ ถุงนอน2ชั้นของผมนี่กระเป๋าครับ สภาพดูไม่ได้เลย หิมะตก นี่ครับถุงนอน2ชั้นเปียกหมดเลย นู่นก็2คนนอนตรงนู้นไอ้แทน กองไฟครับ หิมะตกทั้งคืนครับเมื่อคืนนี้ ตอนนี้ก็ยังตกอยู่ <coughs> ตอนนี้หิมะก็ยังตก มันเป็นหิมะเปียก ตกลงมาโดนเสื้อผ้าก็ละลายครับ มันก็เลยเปียก นี่ สภาพ หมดเลยเปียกหมดเลย นี่ข้างล่างนี่ โอ้โห โอ้โหหมอน มีทั้งหมอน แล้วก็ ไอ้นี่ ที่รองครับ กันความหนาวแต่ไม่ได้ช่วยหรอก <laughs> กันความหนาว มันกันไม่ได้แล้วครับตอนนี้ ที่รองนอนกันความหนาวอย่างดี แต่กันหนาวอะไรไม่ได้เลย หนาวจนเปียกเมื่อคืนนี้ ทรหดครับ ต้มน้ำกินกาแฟครับ ไม่มีหม้อ ไม่ได้เอาหม้อมาครับ ใส่กระป๋องเบียร์ ตอนนี้6 โมงเช้าแล้วครับแต่ยังไม่สว่าง นี่ครับสภาพตอนเช้าๆตอนสว่างแล้วครับนี่ นู่นตรงโน้นปูเสือนอนครับ ไม่มีอะไรกันความหนาว ข้างล่าง มีแต่เสื่ออย่างเดียว ถุงนอนกองอยู่นู่นครับ หิมะเต็ม นี่น้ำร้อนละ
ถุงเท้ากี่นะเนี่ย
ได้เท่านี้ติน้ำ <laughs> ได้หน่อยแค่ ได้เพราะอึกวะเนี่ย ต้มไหมต้มอีก
ต้มไหมต้มไหม
ต้มอีกต้มหลายๆรอบ สัวน้ำไม่สิเดือดอันนี้แม่งแข็งพอดี นี่ครับไม่มีหม้อมา นี่ครับ แก้ปัญหาเฉพาะหน้า น้ำมันเย็นอยู่มันเย็นแล้ว <laughs> ไม่ได้กินดอกกาแฟมึงเลย <coughs> เอาหิมะอันนี้หิมะต้ม ไปลงเอาอันหมองมึงเหี่ยวใส่ซะเลย ไปยืนเหี่ยวกาแฟหิมะมึงนี่ก็สีเหลือง
นี่ก็บอล อันเทิงที่มัน หู งะมันขึ้นเวลามันเจียวออกมันก็เสียบเข้าหูเลย บ่
สั่นเลย
พอ
นี่ครับกาแฟตอนเช้าๆบรรยากาศหนาวๆครับ มาครับ กินกาแฟกันครับ นี่ครับหมกมัน มันหวานครับ หมกมันหวาน
อันเมื่อคืนนี่ไปใส่สัตว์
พี่เด้อ
ฮะ
พี่เด้อ เออ เข้าน่ะ
อันนี้หมกรอบตอนกลางคืนครับ
ห่าน
เป็นทาน
แล้วมันจะละลายไปกันทิ้ง
เป็นทานเลย ดู ความใหญ่ต่างกันไหมครับ หมกจากเมื่อคืน ตอนเช้าเหลือก้อนเท่าหัวแม่โป้มือ
สี่แหละเขากินกัน สี่แหละเขากินกัน
เขากินท่านกันดิ เขาบ่กินมันกันดิ
บอก
ไม่ทีแล้วมันค่อยๆสุก รถถีบใส่กองไฟรถมันก็เหลือเท่านั้นแหละ
เออ
แกะข้างในมันกินมันก็ แกะข้างในเบิ่งมันก็เป็นตะกินอยู่เด้อล่ะเนาะสีสวยอยู่ กินมันดูรสชาติมันเป็นไงเช่น
โอ้ถาก่อน
ถ่ายยังมัน
<laughs> เบิ่งกี่เท่าอ่ะ ใช้สกากิน
<laughs> ยำกวบกวบเลย
ก็ต่างกันยังไงกับกินเกลือ หวานมัน
นุ่มนอกกรอบใน
นุ่มนะ
นุ่มนุ่มในน้ำบ่
นุ่มนะ อืม
ฮะ
อืมกรอบๆอยู่ แซ่บอยู่
นั่นครับไปตกปลาอีกแล้วเจาะน้ำแข็งตกปลาอีก หิมะหนาครับ นี่ครับกระเป๋าเดินป่า รุ่นนี้เขาเรียกว่ารุ่น
ซื้อมา
โอ้หนาอยู่เด้ <laughs> ทนทานอยู่เด้ <laughs> ลองสะพายเบิ่งดูลองสะพาย
ใช่ตั้งแต่ 2ปีใช่หรอ
ไล่เบิ่งดู
หล่นรอบหล่นหนีนี่
<laughs> นี่ครับกระเป๋าเดินป่า รุ่นประหยัดครับรุ่นนี้ <laughs> ราคาถูก
บ่ถึกหรอกแข่งกัน
<laughs> ซื้อรอบเดียวนี่ก็คือได้หลายถุงครับ <laughs> โอ้โหหิมะครับหิมะ <laughs> ถล่มแล้วโอ้โหอยู่ใต้ต้นไม้พอดี
ปึง
นี่ไก่ที่ย่างไว้เมื่อคืนครับไม่ได้กิน ไม่สุกด้วย
หลับก่อน
หลับก่อนครับ ทำงานมาทั้งสัปดาห์ ตอนเย็นมานอนป่าเหนื่อยครับ หลับเร็ว เลยไม่ได้กินข้าวเมื่อคืนนี้ครับ ไม่ได้ทำอะไรกิน อีกอย่างออกบ้านดึกด้วย มาถึงนี่ก็น่าจะทุ่มกว่าแล้วครับ น้ำจิ้มแจ่วก็ทำมานะครับเนี่ย ทำการจี่ข้าวครับข้าวเหนียว ข้าวมันบนเหนียวแล้ว
มัน แข็งเหรอ
ข้าวมันแข็งครับ มันแช่แข็งมานาน หลายชั่วโมง จนมัน ข้าวเหนียวกลายเป็นข้าวแข็ง ไม่ติดกันเป็นก้อนแล้ว ติดน้ำเขามันอย่างขี่มือมึงติดแทน <laughs> แม่งก็เป็นตะกินเนี่ย <laughs> ติดตามข้าวดำๆนี่ขี้มือไอ้แทนทั้งนั้นเลย โอ้
นี่แหละ
เหลียวเห็นแม่งกูเลย อดไปกินบ้านเอา มึงปั่นกินผู้เดียวเอาเจ้าว่าเลย ขี่มือเต็มอยู่
จังได๋ บ่อยู่ บ่อยู่ หล่นเด้อเลย
เดี๋ยวมันก็อยู่ มึงเฮ็ดแต่มันห่อนมึงขี่มือมึงนี่ <laughs> โอ้ยกินผู้เดียวเลยมึง
โอ้สิหลุดโอ้โห โอ้เบิ่งกิ่งไม้โอ้ เบิ่งโอ้
<laughs> โอ้ยอย่างนี้
บ่เป็นตากินเหรอ
มัน ปั้นบ่ได้
มันปั่นบ่ได้ บ่ติดกันนี่เหรอ
กินข้าวครับ ย่างไก่ ย่างตั้งแต่เมื่อคืนละ แต่มันเพิ่งสุกตอนเช้าครับ
เอานะ เอารับ ฮะ เอาป่ะ ฮะ เอา
นี่ครับ เนื้อลมควัน จะเหนียวๆ เป็นกับแก้มครับนี่ ปกติจะหั่นบางๆ
นี่ เอาไป
เอาไหม
เอา
เอาไหมกูเดียวนี่
เอาข่อยเบามีแต่เนี่ย
คิดรถอย่างไร
เอานี่ ให้เอา
ข้าวสุกไป
สุกแล้ว ว่าสุกอยู่บ่ ย่างเหรอ
ครับดับฟืนดับไฟ กลับบ้านครับ เก็บขยะเรียบร้อย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ของไผ
นี่ของกู